เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน วันนี้จะพาไปทานอาหารอร่อยที่พัทยาเหนือ แต่ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ก็คือร้านLaFerme ซึ่งอยู่ที่พัทยาเหนือ เราอ้อมตรง วงแหวนปาโรมา แล้วเลี้ยวเข้ามาประมาณไม่ถึง 500 เมตร ชิดซ้าย ตรงโรงแรมวูดแลนด์จะเจอร้านLaFerme ซึ่ง มีอาหารที่อร่อยมากนะครับ ที่นี่ ตกแต่งร้านบรรยากาศหรูหรา ดูดีมีระดับน่านั่งมาก คลาสสิกอย่างมากๆเลย อาหารที่นี่อร่อยมากนะครับ signature เนี่ยก็คือ ไก่อบสมุนไพร หนังกรอบ เนื้อในนุ่มมาก หมักเข้ากับเนื้อหอม กลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรมากๆเลย ที่นี่นะตรงนี้เพราะว่าคำว่า LaFerme Flamme แปลว่าหมักหรืออบ เพราะฉะนั้น signature ก็เลยเป็นไก่อบ แล้วก็ตัวพาสต้าหอยลายก็อร่อย นี่ไงครับ ไก่อบ
กินหมด
นี่ไก่นี่นะครับ ไก่อบ
ไก่ครึ่งตัว
อร่อยมาก ขอบอกเลยนะครับ เนี่ยนะ หอมหอมมากๆเลย ร้านกิ๊บเก๋ยูเรกาใช้ไรชไนเดอร์มากๆเลย แล้วร้านที่ติดกันเนี่ยเปิดประตูออกไปได้เนี่ยจะมี ร้านอีกร้านหนึ่งซึ่งสามารถเดินเข้าไปได้คือร้านเลอแบ็กเกตซึ่งเป็นร้านเบเกอรี่มีขายพวกเบเกอรี่และที่สำคัญคือครัวซอง มีหลากหลายรสชาติ คนมาต่อแถวเข้าซื้อกันเยอะเลย ก็ถือว่าที่นี่น่าที่จะไปนั่ง ถ้าไปพัทยาอย่าลืมไปที่ร้านLaFerme ที่พัทยาเหนือนะครับ สุดยอดจิ่มแจ่มแจ๋วมากๆอะ ร้านสวยเลิศมากๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ